โอเค
สวัสดีค่ะ วันนี้มาว่ายน้ำ แต่ยายเจี๊ยบไม่ว่ายน้ำนะคะ
วันนี้มาว่ายน้ำจ้า เด็กๆ อยากมาว่ายน้ำอีกแล้ว ไม่ยอม ยังไงก็จะมาให้ได้ แซนตี้อย่าไปนู่นนะ
เอาลูกสูแม่
แซนตี้อย่าไปไกล มีเพื่อนละ
เพื่อนกันแล้ว เรารู้สึกว่าเป็นเพื่อนกันแล้ว
สวยไหม สวยไหม
แซนตี้อย่าออกไป สวัสดีครับก่อน
เปียกข้างหลังไม่
สวัสดีครับก่อน
เปียกพังหมดเลย
ฮะ
ซื้อน้ำใหม่เลย
ทำไงนะ
โทรศัพท์เอาตังค์มา
พูดใหม่ไม่ได้ยิน มาใกล้
ตังค์แล้วมันพังมาทำไง
ๆ มาใกล้ๆ ก่อน
บอกว่าอย่าไป
สกาย
อย่าไปจับมันเปียก มันไม่ใช่ของเล่น มันไม่ใช่ของเล่นนั่นน่ะ คราวหลังจะทำอย่างนี้นะ คราวหลังหนูจะทำอย่างนี้นะ
สนุกโพดแล้วเนี่ย สนุกโพดเนี่ย
เออ โอเค โอเค
แซนตี้ แซนตี้ อย่าออกไปทางนู้น มาทางนี้
ขึ้นทางเทิงเลย ขึ้นไหม ขึ้นยัง ขึ้นยังคะ
ว่ายในน้ำได้นะ
เออ อันไหนว่ายดู อ่ะ โชว์ให้ดูดิ
ด้านนี้เก็บไว้ก่อน เพราะว่ามันจะทำให้ขึ้น เฮ้ย ไม่ใช่จะรู้
<laughs> ว่ายจากนู้นมา เออ ไปว่ายจากนู้นมาดิ เอาจากนู้นมา พอ เอามานี่ มานี่ ว่ายมา ว่ายมานี่ <laughs>
ลองดำน้ำแบบไม่
สกายอย่าออกไปเลยนั่นนั่นน่ะ
สนุกอยู่คนเดียวอ่ะ
ไอ้ด้วยปลาดัดหมู
ปลากัดหนูเหรอ
ยังไง
ดาวินกลับยัง
กินผัดวุ้นเส้นก็ได้
กลับยัง
หนูจะไว้หลังแล้วก็หัวตก
แล้วกลับยัง กลับยังเนี่ยกลับยัง กลับก็มา กลับก็มาขึ้นเลย
ไม่ได้ต่อสู้กับเขาเลยนี่ต่อสู้กับเขาเลย
กลับยัง ป้าเนี่ยไม่ใช่ถามว่ากลับบ้านหรือยังกลับบ้านไหม กลับบ้านไหม
ตอนนี้คนเยอะเลย
กลับบ้านไหม เขานึกว่าคุณ
จะยัง ได้ยัง พอยัง ยัง กายเลอร์พอยัง ยังอีกเหรอ เอาดำน้ำดิ ดำน้ำ
ม่วนอยู่เดียวเนี่ย
อ่ะ ใครจะนานกว่า สองคนนะ ใครจะนานกว่า
ไม่เล่นแล้วเหรอ
<laughs> อย่าดีดน้ำใส่น้อง เดี๋ยวน้ำเข้าหู สติ สติ แซนตี้มานี่มา กับสกายด้วย
จะมาเดินผิดสีไม่ได้นะคะ ต้องมา บ๊ายบาย
<laughs>
มันตีลังกาในน้ำไม่ได้อะ
อ่ะ พอยัง มา
ปกติถ้าน้ำมันสูงแบบผู้ใหญ่มันตีลังกาได้
มาพอแล้วเนี่ย 5 นาทีละ
ก็คือแบบบ้าแล้วอะ
5 นาทีแล้วพอแล้วมา สวัสดีค่ะ แล้ว 5 นาทีละ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วจ้า